ครับ สวัสดีครับ เพจบูมบูมมอเตอร์นะครับ วันนี้จะมารีวิว ร้อยยี่สิบห้า อ่าบังลมนะครับ สายฝุ่นนะครับ คันนี้ลูกค้าได้สั่งรถพร้อมทำนะครับ เป็นรถมีเอกสารครบนะครับ อ่า เดี๋ยวผมมาบอกราคาเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน ราคาคันนี้จะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ สเต็ปเครื่องจะอยู่ที่ ห้าสิบหก ชักเดิมแคมแต่งนะครับ วาล์วเดิม อ่า มีคาบูนะครับ มีคลัตช์มือให้นะครับ แล้วก็เก็บงานเครื่องอ่ายิงทรายให้เรียบร้อยนะครับ ดูสะอาดใหม่เอี่ยมนะครับ อ่า ขนาดขอบล้อหน้าจะเป็น สิบเก้า นะครับ ข้างหลังจะเป็น สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเน้นมาเป็นท่อล่างนะครับ อ่า ท่อก็สวยๆเลยนะครับ อาร์มหลังก็จะเป็นของ เค เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เป็นอาร์มแต่งนะครับ มีพักเท้านะครับ อ่า ดามโครงก็เป็นเหล็ก เอ พี ไอ นะครับ หนาแข็งแรงนะครับ รอยเชื่อมไปเนียนๆนะครับผม ตัวนี้ผมไล่ใส่กองให้ครบนะครับ จูนไปเนียนๆนะครับ เนี่ยครับ มีกองครบหมดนะครับ เดินสายไฟให้ใหม่นะครับ ชุดล้อหลังก็จะเป็นดุมโซนิกนะครับ นี่ครับทำสีแก้วนะครับฉ่ำๆเลยนะครับ สีดุม ตัวนี้สีอุ้มเครื่องก็เป็นแดงแก้วเหมือนกันนะครับ อุ้มเครื่องเราก็จะทำแบบ กันแข้งนะครับ มีแบบกันแข้งข้างล่างแบบนี้นะครับ โอเค สำหรับใครที่สนใจในผลงานหรืองานของผมนะครับ ก็ สอบถามก่อนได้ที่เพจนะครับ แล้วก็ จะสั่ง ชิ้นงานนะครับ ไปประกอบเองนะครับ ก็ได้นะครับ หรือจะสั่งรถพร้อมทำนะครับ ยังไงก็ ทักเข้ามาสอบถามไว้ก่อนได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ